สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีลง mod ของ Minecraft ภาค 0.13.1 นะครับ นี่ครับ 0.3.1 โอเค ขั้นตอนแรกครับคุณต้องมี mcpe master นะครับ Master ทุย โอเค หลังจากโหลดเสร็จแล้วหาโหลดได้ใน Play Store นะครับ เข้ามาปุ๊บมันก็เป็นอย่างนี้ ช่างแม่ง แล้วเราก็เข้าไปที่ mod รู้สึกว่าเน็ตกาก มาแล้ว โอ้ยต้องขอไปนะครับพอดีว่าเน็ตกาก ตัวจุดลบหน่อย What the fuck ใช่ไหม สมมติว่าเราก็ตั้งแต่เสร็จแล้ว เราก็มาเปิดนะครับ เปิดว่าตั้งแต่ หัวดอ เปิดไม่ให้หมดเลย โอเค อันนี้คงเป็นมอดธนู มอดหยุด ว่าอะไรต่างๆ หรือเป็นมอด ถือไฟแบ็กไม่สว่างเราจะมาทดสอบมอดกันนะครับ แบบนี้สามารถแฮก พวกสิ่งของต่างๆได้ เพิ่มเร็วก็ได้ เราสามารถแฮกเซิร์ฟอื่นได้ครับ โดยใช้อันนี้ไอ้ชิ้นเนี้ย เคล เมื่อไรจะมา มาแล้ว รอแป๊บนึงครับ มันกำลังโหลดมอด โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย โหลดอยู่ <coughs> โอเค ครับธนู นี่ครับมันก็จะระเบิด มอดอยู่ใช่ไหมครับ แต่เราก็สามารถยิงได้ ยิงไม่ได้แต่มันมาไม่เฉย แล้วก็ปุ๊บ มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้น สมมติว่าหยุดก็ เราตีแค่นี้ก็ได้ มันตีอย่างนี้ครับ ไม่ตายเฉยเลย เป็นรถสมากเนี่ย <coughs> มีลูกอ่ะมีลูกว่ะ ฮะ พี่สั่งเคยสอนว่าให้มีลูก แหลกแหลกแหลก ต่อไปก็มอด ถือไฟแล้วก็สว่าง หรือว่าทอช หรือว่า ชิบหาย โอเคนะครับ ถือไฟก็สว่าง แล้วว่าถ้าเกิดคุณก็หาโหลดได้ครับตามใจชอบ อ๋อมี แอโร่ พอที่ปุ๊บมันจะมีคำตัวออกมา เนี่ยมีให้เลือกหลายอย่างเลย เช่นเอาลาวาก็ได้ เห็นปะ อย่างเงี้ย โอเคครับ ถ้าใครอยากโหลดมันก็โหลดได้ที่ mcpe master ครับ โอเค วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงนี้ สวัสดีครับ